นานๆเราก็จะได้ฟังสะเก็ดข่าวสั้นทันปรโลก กันสักทีเนาะ วันนี้ก็ มีอยู่เคสหนึ่งนะ โยมพ่อเสียชีวิต เพราะขับรถขึ้นเขา พาเพื่อนโยมพ่อชมสวนผลไม้ กมที่ยี่สิบเจ็ดอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งก็เป็นสวนของโยมพ่อเองเนะ รถเกิดเสียท่าพลัดตกเขา โยมพ่อเสียชีวิตส่วนเพื่อนบาดเจ็บสาหัส เสียชีวิต ประมาณบ่ายสามโมงของวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่นะจ๊ะ หลับตา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรานะจ๊ะ นานๆพูดทีลืม <laughs> ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เพิ่มหรรษา ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ คำถามข้อที่หนึ่ง โยมพ่อละโลกแล้วนะไปอยู่ที่ไหน โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ อ๋อพาชมสวนนั่งหน่อย สวนของตัวเองด้วยเนาะ ตอนนี้เป็นอย่างไร บุพกรรมใดที่ทำให้ท่านต้องมาประสบอุบัติเหตุ รถตกเขาเสียชีวิตด้วยครับ คำตอบ หลังจากที่โยมพ่อลูกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ในช่วงสองสามวันแรกเนี่ย โยมพ่อลูกยังไม่รู้ตัวว่า ตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้วนี่นะจ๊ะ ยังคงมึนมึนงงงอยู่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองเนี่ย บางท่านก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะละโลกไปแล้วก็จะอย่างนี้ แต่ในเวลาต่อมาหลังจากที่ตัวลูกซึ่งเป็นพระลูกชายของท่าน ได้ทำบุญแล้วก็อุทิศบุญส่งไปให้ท่าน ผลแห่งบุญดังกล่าวก็ได้ไปช่วยทำให้ท่าน เริ่มรู้สึกตัวว่า โอ้ตัวท่านตอนนี้ได้ตายไปแล้ว พอเป็นเช่นนี้ตัวท่านจึงคิดถึงพระลูกชายของท่านเลย ทันทีที่โยมพ่อคิดถึงตัวลูก ท่านก็ได้แวบมาหาตัวลูก ด้วยความรักและคิดถึงในทันทีอ๋อนี่เนอะ เมื่อโยมพ่อลูกได้เห็นตัวลูก ซึ่งเป็นพระลูกชายของท่านกายละเอียดแวบมานะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ ใจของท่านก็สว่างขึ้น เมื่อใจของท่านสว่างขึ้น ก็ทำให้ท่านเริ่มนึกถึงบุญบวชพระลูกชายของท่านได้ ทันทีที่กระแสบุญจากการบวชพระลูกชาย ได้ไปจรดเชื่อมที่ศูนย์กลางกายของโยมพ่อของลูก ดวงบุญดังกล่าวก็ได้ไปดึงดูด เอาบุญอื่นๆที่โยมพ่อของลูก ได้เคยทำไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่นบุญที่ตัวท่านได้ ทำตามประเพณี เช่นบุญถวายสังฆทานเป็นต้น บุญต่างๆเหล่านั้นก็มารวมกันที่ศูนย์กลางกายของท่านนะจ๊ะ ด้วยบุญบวชพระลูกชาย พระลูกชายบวชแล้วก็ตั้งใจ ทำหน้าที่เป็นพระแท้นี่เนาะ บุญบวชพระลูกชายและบุญที่ พระลูกชายท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจในการสร้างบารมี ร่วมกับ มหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เห็นไหมเจ้าบุญจากลูกถึงพ่อนี่จ้ะ ทั้งสองบุญนี้เป็นหลัก มารวมกับบุญอื่นๆที่ท่านได้ทำตามประเพณีมารวมกันส่งผล โดยบุญเหล่านี้เองจึงทำให้ภายหลังจาก ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว วิบากกรรมต่างๆที่ท่านเคยกระทำเอาไว้ จึงยังไม่ได้ช่องที่จะส่งผล คือถ้าบุญส่งผลบาปก็ยังไม่ได้ช่อง ถ้าบาปส่งผลบุญก็ไม่ได้ช่องก็จะชิงช่วงช่วงชิงกันอย่างนี้นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ บุญส่งผลก่อนนะจ๊ะ ก่อนวิบากกรรมที่ท่านเคยทำไว้เนี่ย ที่จะส่งผล ในสุดโยมพ่อลูกก็ได้แวบ ไปบังเกิดเป็น เทพบุตรคนธรรพ์ระดับกลาง มีวิมานเป็นเงินอยู่ที่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาในทันที แต่เงินไม่เหมือนเงินในโลกมนุษย์นี่นะจ๊ะ เงินที่มันมอบแมบมอบแมบ นี่เนาะ เงินสวยนะ ส่วนบุพกรรมที่ทำให้โยมพ่อลูกต้องมา ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งทั้งที่ พาเพื่อนไปชมสวนนี่เลยจ้ะ ก็เป็นเพราะเศษวิบากกรรมปาณาติบาต ที่ตอนนั้นได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ ในภพชาติก่อนก่อนนู้นชาติที่ผ่านๆมานะจ๊ะ ได้ช่องตามมาส่งผล นี่แหละจ้ะมันจะชิงช่วงช่วงชิงกันอย่างนี้แหละ สิ่งที่เราทำไว้มันไม่หนีไปไหนไม่ว่าดีหรือชั่วก็ตามนี่นะจ๊ะ คอยจังหวะในการชิงช่วงหรือช่วงชิงกันนี่แหละจ้ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าท่านเคยได้ร่วมมือกับเพื่อนๆของท่าน กลั่นแกล้งคู่อริ โดยไปทำการดัก ทำทางลื่นถลายเนี่ย เพื่อจะทำให้คู่อริตกลงไปในเหวลึก โอ้ แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น ปรากฏว่า ยังไม่ทันที่คู่อริจะหล่นลงไป คนอื่นหล่นลงไปก่อน แล้วก็ตกเหวเสียชีวิต คือท่านเจตนามุ่งอีกคนหนึ่งคู่อริแต่ว่าไปเจออีกคนหนึ่ง ที่เขามีวิบากกรรมประเภทนี้ มาส่งผลก่อน แต่อย่างไรก็ตามแม้ไม่ได้เจตนานี่นะ ก็ยังเป็นวิบากกรรม แต่ว่ามาถึงณภพชาติปัจจุบันเป็นเศษแล้ว จึงทำให้โยมพ่อตัวลูกต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในภพชาตินี้ ซึ่งตัวโยมพ่อลูกนั้นก็ได้เสียชีวิตด้วยวิบากกรรมแบบเนี้ยประเภทอย่างเนี้ย มาหลายภพหลายชาติแล้ว ในตอนที่ยังเป็นส่วนของ ของกรรม แต่นี้ใช้ส่วนไปแล้วก็นี้เหลือเศษ ตามทันไหมจ๊ะ ก็ เศษกรรมที่จะมาส่งผลในปัจจุบันนี้เลยจ้ะ ดังนั้นให้ตัวลูกซึ่งเป็นพระลูกชายของท่าน ต้องไม่สึก มันสั่งสมบูรณ์ทุกบุญ เดี๋ยวท่านกำลังช็อกอยู่เดี๋ยว ช็อกกระดิ่งพิงนี่เนี่ย ตั้งมั่นสั่งสมบุญนะลูกนะทุกบุญ ไม่ว่าจะเป็นการนำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ มนุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทุกๆบุญไปให้ท่านบ่อยๆ เพื่อท่านได้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พระลูกชายก็ไปรับภารกิจ ที่ต่างประเทศ ที่โอ๊กแลนด์ แต่ได้กลับมาเบตงนะ สำหรับเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ในวันนี้ ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ความตายนั้น ไม่มีนิมิตหมาย อีกทั้งการผูกเวรกันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีของลูกๆทุกคน ขอให้ลูกๆทุกคนหมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วก็ อย่าไปเอาเรื่องเอาราวใครเอาแต่บุญอย่างเดียวนะ อย่าไปโกรธอย่าไปผูกเวรกับใคร มีอะไรก็ให้อภัยกันไม่ถือสากันนะ เพื่อที่ลูกๆจะได้ใช้ทุกอนุวินาที เป็นใบประการสร้างบารมีตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจ้า สาธุจ้า สำหรับเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทำปรโลกโยมพ่อเพิ่มหรรษานี่นะ คงต้องจบลงพอสังเขปเพียงเท่านี้นะ เอวังก็มีโดยประการฉะนี้